สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูด้านหลังครับ Mercedes-Benz ครับ ซี สามร้อย นะสีบรอนซ์เงินครับ เป็นไฮบริดด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Mercedes-Benz ครับรุ่น ซี สามร้อย ครับ เป็นรุ่นไฮบริดนะครับ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลครับใช้พลังงานร่วมกับไฟฟ้าครับผม รถยนต์เป็นสีบรอนซ์เงินครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่า นี่ ซี สามร้อย ครับ Bluetec Hybrid ครับผม ภายในครับอ่าเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันครับเป็นปุ่ม Push Start ครับ ระบบไฟเป็นแบบออโต้นะครับนี่กระจกไฟฟ้า central lock ครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับด้านข้างนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาครับผม นี่ระบบเกียร์จะอยู่ที่ก้านขวามือนะครับ ระบบไฟและ ปัดน้ำฝนนะครับจะอยู่ก้านซ้ายครับนี่ ภายในนี่เลยครับ ระบบควบคุมต่างๆนะ นี่วิทยุครับแอร์ครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับ สี เลือดหมูครับ นี่ ตัดเย็บสวยงามครับผม ด้านหลังครับนี่ เช่นกันครับสีเดียวกันนะ อ่าด้านบนมีซันรูฟให้ด้วยครับผม นี่ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าครับ อ่าเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อยนะ ห้องเครื่องก็ แน่นๆเลยครับนี่เต็มพื้นที่เลยครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ แอล อี ดี มีไฟ daytime ด้วยครับผม ฝาท้ายครับนี่ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวยางครับยางเป็น สองสองห้าทับสี่สิบห้านะครับ อาร์ สิบแปด ครับผม ปียางเป็นปีสองพันยี่สิบสองครับสัปดาห์ที่ยี่สิบแปดครับผม รถเป็นปีสองพันสิบห้านะครับจดทะเบียนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ พลังงานเชื้อเพลิงครับดีเซลร่วมไฟฟ้าครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซีครับสองร้อยสี่แรงม้าครับผม นี่ รถยังสวยๆอยู่เลยครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ Mercedes-Benz C สามร้อย ครับผมอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ Mercedes-Benz C สามร้อย นะครับรุ่นนี้นะครับด้านหลังนะ อ่าราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมนะสำหรับลูกค้าที่อ่าอยากจะแวะเข้ามาชมรถก่อนนะครับผมอยู่ที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับผมนะเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับมีให้ดูหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับมี Benz บี เอ็ม ก็มีครับ Toyota Camry นะก็มีครับ เอาผาดก็มีนะครับก็ แวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ